เหมือนทอดนะก็เลย เปล่า งงป่ะฮะ อ๋อสปาเกตตี้มาแล้ว
เดี๋ยวเรากลับไปได้
ปากไปโดนอะไรมา
อะไรนะคะ ก็ ก็ก็ก็ได้พี่ก็เดี๋ยว
โอ้โห กินข้าวก่อนนะครับไปเลย
ได้ได้ค่ะพี่โอขอบคุณมากนะพี่จ้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
เขาเบื่อจนเขาไลฟ์เลยเนี่ย
ขอโทษค่ะฮัลโหลขวัญ เนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเดินมาได้เลย เออเออ คน ดี ทานข้าวกัน
ไม่รู้ใช่ป่ะนะตัวเองเขาสั่งมา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันดูแบบเป็นทอดอย่างนั้นดูเป็นย่าง
ใช่ก็ไม่เป็นไรกินได้
ไปละ ขอเวลาส่วนตัว